ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่คุณสอนบันเทิงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ด้วยนะคะ
แม่สอนบอกว่าอยากได้นะครับได้ครับแม่สอนไปครับ กดได้เลยครับ แม่สอนกดยางแม่สอนมีพี่ยอดประทูนะครับแม่ใสนะครับแม่สอนนะครับพี่โน้ตโน้ตพี่มนทิพย์ แม่เพนงามเอาเพิ่มไหมครับแม่เพนงามใครโดนเรียกชื่อกดจ้าพี่คุณไหวเต้นแม่สอนจะสั่งเลยนี่
สี่สิบบ้านค่ะ
มีทั้งแม่สอนพี่อาร์ตพี่สุ จริงพี่แอปเปิลเนี่ยพี่จะสั่งเพิ่มถ้าน้องไหวเต้น พี่บุ๊กบอกอันนี้พี่บุ๊กนะอันนี้อันนี้ประมาณห้าห้า ห้าคนแล้ว อันนี้แม่เพนงามบอกว่าแม่แม่เพนงามบอกว่าคุณไหวเต้นแม่จะสั่งเพิ่มโอเค พี่เกวี่บอกว่า มาข่าวพี่ลูกหวายจะสั่งเพิ่มด้วยคน นี่เกือบสิบคนแล้วนะ
อ่าอ่า
จริงๆอ่าอ่านอ่านอ่านเอาไปอ่านเดี๋ยวไม่เชื่อเอาไปอ่านพี่ดูแล้วพี่ดูว่ากี่คนแล้วที่เขา request พี่
พี่ตูนบอกสั่งรีฟูเพิ่มไปอีกสิบค่ะ
สั่งรีโอ้โ
คนสู้ๆนะคะสี่สิบ
โอ้
ห
บ้านค่ะสี่สิบบ้าน
สุดยอดเลยค่ะแม่
โห พี่ตุ้มสั่งอีกเป็นสี่สิบแล้ว
โอ้
โอ้โห โอ้โหกดจริงสิบบ้านจริง
คุณลูกไหวมาเต้นจะสั่งเพิ่ม
นี่พี่พี่สมัยนะคนใหม่แล้วนะ
โห
เร็วเร็วเร็วอย่ามัวแต่แอค เร็วพี่ มาเร็วเนี่ยพี่สุรอเนี่ยเร็วพี่ไหว
เนี่ยเดี๋ยวส่งแอดมิน
คุณไหวเต้นจะสั่งเพิ่มพี่การบอกเพิ่มมานะเห็นไหม
สั่งก่อนเลย
แป๊บนึงขอแคปก่อนขอแคปก่อนใครพูดบ้าง อ่า เดี๋ยวนะ
โทรศัพท์ก็ไม่มี
นี่พี่การหนึ่งแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาตแคปก่อนนะครับ อ่ะรายชื่อนะครับ แม่การนะครับนี่นะครับ พี่วิสมัยพี่เก๋นะครับพี่อภิการครับพี่หนุ่ยนะครับพี่ยอดประทูนะครับพี่แอปเปิลนะครับพี่เกวี่นะครับพี่ ขวัญนะครับพี่แพรวี่นะครับพี่แม่ประพินนะครับพี่บุ๊กนะครับพี่นิชาภานะครับแล้วก็พี่ใหม่นะครับแล้วก็แม่คุณสอนนะครับแล้วก็พี่อาร์ตนะครับ
นะ
จะต้องได้หนึ่ง อ่าพี่อาร์ตห้าหกเจ็ดแปดนะครับเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านะครับต้องประมาณสิบเก้าถึงยี่สิบ
มี มีเพิ่มมาอีกค่ะคุณแม่อังสุมารินด้วยพี่ไหวก็
แม่อังสุมาเรียนเป็นยี่สิบ
อ่า
นะ
รายชื่อ
รายชื่อนี้คืออะไร
คือคนที่บอกว่าถ้าพี่หวายเต้นแล้วทุกคนจะกดนะครับ ถ้ายี่สิบบ้านไม่ลดนี่ทุกคนทุกคนถือว่าขี้ตั๋วนะ
จินนี่มันเต้นยังไง
เต้นเต้นของพี่ไปเถอะเต้นที่พี่เต้น เดี๋ยวจะเต้นในแรม
เจนนี่เหรอ
สามสิบสามบ้านสุดท้ายค่ะ
ยายแรมรู้สึกยายแรมจะง่ายสุด เดี๋ยว
ยายแรมปิวก็ปิว
ครับถ้าปิวก็
เดี๋ยวให้แอด
บอสเต้นด้วยเนี่ยเดี๋ยวบอสเต้นยายแรมคู่กับหนูอ่ะ
พี่เต้นครับพี่เต้น ไป ไม่เห็นมันไม่เห็น
อีกสามสิบสามบ้านเท่านั้นค่ะ
เออเต้นไป
อะไรเหรอ
ไปไป ปัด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 เต้น
มาเข้ามา
ไป
สามสิบเอ็ดบ้านค่ะ โอ้โห
ไปครับ ไป
สามสิบบ้านค่ะ
เต้นเร็ว เร็ว
เข้ามาตอนนี้
เขาให้ไม่ไหวเต้น
โยกเร็วโยก
โอ้ไม่เหมือนตอนไปดูคอนเลยเนี่ย
โยก ตอนนั้นมันมีมันมี มันมีเครื่องกระตุ้น
อ่ามาแล้วมาแล้วไหนอ่ะให้ให้น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อีกสามสิบบ้านสุดท้ายนะคะ
ยาหนีแล้วไป หัน หมุนขวา เออ
เออ
ไปพี่บุ๊กจอดลองดูเลยเนี่ยแล้วก็เออ
ยี่สิบเก้าบ้านค่ะ
ปัดปัดปัด
เจเดน
ชก
ยี่สิบเก้าบ้านสุดท้าย
เออ
โอ้โห
มาเข้าท่อนนี้เร็วๆท่อน
เออ ไม่ได้เดี๋ยวมันเด้งไม่ได้มันไม่ได้พี่เปิ้ลบอกว่ากดแล้วนะอย่าบ่นนะจ๊ะ
อ๋อเออลืมลืมลืม ค่ะไม่ไม่บ่นค่ะ
ยี่สิบเอ็ดบ้านเท่านั้น
ยี่สิบเอ็ดบ้านนะครับยี่สิบเอ็ดบ้าน
แม่คุณสอนกดยังคะกดยังคะเมื่อกี้ไปแล้วโอ้ยแม่คุณสอนขอบคุณนะคะ
กดแล้วกดแล้วเขาบอกกดแล้ว ขอบคุณครับ
รอบหน้ามางานคอนเสิร์ต
ยี่สิบเอ็ดบ้านสุดท้ายแล้วพี่พี่จ๋าหมดแล้ว
ใครกดไม่จริงนะครับผมจะเช็คหลังบ้านนะครับว่ารายชื่อใครไม่เด้งตอนช่วงเวลานี้นะครับใครดูได้นะครับทุกคน
เออ